ตอนนี้นะฮะก็กำลังเตรียมจัดนะฮะ
แล้วเมื่อวาน
ขนมจีนน้ำปลาร้า
เมื่อวาน
นะพี่
เอ่อจับของขวัญได้อะไร
เมื่อวานได้หยังนะไม่ได้หยังหนอได้เงินได้เงินได้เงินสามร้อยบาทเพราะว่าหอม
ไปอันหนาไล่แล้วบ่แม่
อืม ได้เงินได้เงิน
ไว้ในไว้ตรงไหนก็ได้คะแนนก็มีหมองตั้ง
กำลังเตรียมนะตอนนี้นะฮะ
เอามาไว้นี่ก็เขาจะได้เตรียมอยู่นี่เจ้าคุณเจ้าสิล้ำเวลาใดล่ะ
อืม
กินก่อนไหม
กินก่อนมา
กินก่อนได้หิวเขาวได้นี่
หิวมา เออกินก่อนก็ได้เด้
โอ้ยหิวเขาวหิวเขาวได้ขอกินก่อนก็
อืม อืมอืมเอาเอา
เดี๋ยวขอกินก่อนหมูเลย ขอเปิดปฐมมาเลิกษ์ก่อนหมูเลยหิว
เอาเลยเอาเลยเอาเลยได้นะ
เดี๋ยวถ้าถามผม
มา
มันห้าพันเหตุคิดมั้ง
อ๋อโอเค
มุยแล้วนะคะ FC เนาะ
ยังอันนี้น้ำ
อืม อืม
ไปแม่เห็นไหม
มันมันเฟือดนะคะ
อืม
บีมันเพื่อนน้อยเด้อ
เอามา
มันเฟือด
อืม
เอามา
นะคะ
อืม
อ่า นี่นะครับป้าฮันนี่ก็เปิดประเดิมเป็นคนแรกเลย
เปิดประเดิมแล้วหิว
เอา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 เลย
เนี่ยอ่ะ อันไหนเนาะเป็นอันไหนเนาะ
อันนี้แกงเขียวหวาน อันนั้นน้ำยาป่า
นี่แกงเขียวหวานบอก
ครับ
อ่ะต้องเอา
เอาเอา
ลองลองลองน้ำยาป่าก่อนนะ รอบสุดท้ายเราเข้ามากินแกงเขียวหวาน
อืม
แรกก่อนโอ้โอ้โอ้เราจะรอดไหมเนี่ย
อืม
หอมไหมหอมปะ
หอมมาก
อะไรเห็นว่าจะกลับบ้านเมื่อไหร่ไอ้
วันพฤหัส
พฤหัสจะถึงเนี่ย
ครับ ครับ
กลับกลับบ้านไสอ้าย
กับกรุงไอไปกรุงเทพไปช่วยน้าขายของ
อ๋อ โอ้กรุงเทพเลย
ไปช่วยน้าส่งไอ้นี่ ไปช่วยน้าส่งลูกชิ้น
อ๋อ
นะครับ ก็ในบ้านบ่าวหอมก็มาแล้วนะครับ
อ่ะแล้วแล้วเมื่อไหร่จะมามาอีกไอ้
ก็มีโอกาสมาใหม่
อ๋อโอเคเป็นกำลังใจให้เด้อ
ครับผมขอบคุณครับ
สู้
รอเชฟนะ เตรียมเครื่องก่อน
อือฮึ
ๆนะ
นะคะ เตรียมเครื่องเตรียมของเรียบร้อยก่อนนะคะ
อ่ะทีนี้ก็เตรียม
เนี่ยทีเดียวเนาะพี่เพชรเนาะ
นี่นะครับตอนนี้ก็รอกันอยู่นะครับก็คือ
อืมแดด
อืมแดดร้อนนะ
แดดร้อน โอ้แดดร้อน
แดดมื้อเช้ายังหนาวอยู่เลย
อืมนะครับเป็นบรรยากาศในการเตรียมนะครับทุกท่านนะฮะ
ขนมจีนน้ำยาป่าค่ะหม้อบักเอกเลยค่ะ FC นี่ค่ะเชฟเพชรนะคะ
เดี๋ยวรอ มากินพร้อม ๆ กันเนาะทุกคนเนาะนะครับโอเคคลิปนี้เบลก็ขอบคุณอ่าทุกๆคนนะครับที่ให้การรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์ให้กับบาเบียด้วยนะครับทุกท่านสวัสดีครับ.